นักเรียนอาจจะเห็นได้ในแหล่งน้ำหลายแหล่งนะครับ ผักตบชวาเนี่ยนะครับเป็นพืชน้ำที่สามารถสร้างเมล็ดได้จำนวนมหาศาล และเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วในเวลาไม่กี่วันนะครับ ที่สำคัญนะครับ ผักตบชวายังสามารถเพิ่มจำนวนได้โดยการแตกต้นใหม่ออกจากลำต้นเดิม และต้นใหม่เหล่านี้นะครับยังแตกเป็นต้นใหม่ได้ต่อไปอีกนะครับ
การดำรงชีวิตของพืชนะครับก็คล้ายกับการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตอื่นนะครับ นั่นก็คือต้องมีการสืบพันธุ์นะครับ โดยในการสืบพันธุ์ของพืชนะครับจะมีอยู่ด้วยกัน2แบบนะครับก็คือการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ และการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศนะครับสำหรับพืชดอกนะครับจะใช้ดอกนะครับเป็นอวัยวะที่สำคัญนะครับในการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะครับ
แม้ว่านะครับดอกของพืชชนิดต่างๆ จะมีลักษณะรูปร่าง สี กลิ่นที่แตกต่างกันนะครับ แต่โดยรวมแล้วนะครับ ดอกไม้ก็จะมีส่วนประกอบหลักๆ เหมือนกันครับ ดอกนั้นนะครับมีส่วนประกอบอยู่ 4 ส่วนได้แก่ กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ และเกสรเพศเมียครับ ซึ่งทุกส่วนนะครับจะติดอยู่บนฐานรองดอก แต่ละส่วนของดอกจะมีหน้าที่แตกต่างกันไปครับ ซึ่งดอกของพืชส่วนใหญ่ มีกลีบเลี้ยงสีเขียว กลีบดอกมีสีสัน เกสรเพศผู้นะครับจะประกอบไปด้วยก้านชูอับเรนู และอับเรนู ภายในอับเรนูจะมีเรนู ซึ่งทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ ส่วนเกสรเพศเมียนะครับประกอบด้วยยอดเกสรเพศเมีย ก้านเกสรเพศเมีย รังไข่ และมีออวุลอยู่ในรังไข่ ภายในออวุลนะครับมีถุง embryo ซึ่งทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียครับ ซึ่งพืชดอกนะครับใช้ส่วนของดอกในการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ จะมีการถ่ายเรนู ซึ่งเป็นการเคลื่อนย้ายของเรนูไปยังยอดเกสรเพศเมีย เพื่อให้เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้มีโอกาสไปผสมกับเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียนั่นเองครับ ดอกของพืชแต่ละชนิดมีรูปร่าง ขนาด สี กลิ่น ตำแหน่งของเกสรเพศผู้ และเกสรเพศเมียแตกต่างกัน ลักษณะต่างๆ เหล่านี้นะครับล้วนมีผลต่อการถ่ายเรนูของพืชทั้งสิ้นนะครับ ดอกของพืชบางชนิดนะครับที่มีเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียอยู่ในดอกเดียวกันแต่อยู่ห่างกัน เช่น เกสรเพศผู้มีตำแหน่งต่ำกว่าเกสรเพศเมีย หรือพืชบางชนิดนะครับมีดอกที่มีเกสรเพศผู้ และเกสรเพศเมียอยู่ต่างดอกกัน หรือต่างต้นกันก็มีนะครับจำเป็นต้องมีพาหะหรือมีตัวกลางนะครับช่วยในการถ่ายเรนู
จริงๆแล้วพาหะหรือตัวกลางในการถ่ายเรนูก็อาจจะเป็นสัตว์ก็ได้นะครับ เช่นนกหรือแมลงนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นสิ่งไม่มีชีวิตก็ได้นะครับ อย่างเช่นลมหรือว่าน้ำเป็นต้นนะครับ
ซึ่งดอกนะครับที่มีสัตว์เป็นพาหะนะครับมักมีสีมีกลิ่นที่ดึงดูดความสนใจให้สัตว์เข้าใกล้นะครับ และบางชนิดนะครับยังมีประโยชน์กับสัตว์นั้นด้วยนะครับ เช่นอาจจะมีน้ำหวาน หรือว่าเรนูที่สามารถใช้เป็นอาหารได้นะครับ เพื่อทำให้สัตว์พวกนั้นนะครับจดจำและกลับมายังดอกของพืชนั้นได้หลาย ๆ ครั้งนะครับ ก็เพิ่มโอกาสในการสืบพันธุ์ได้นะครับ ด้วยเหตุนี้นะครับนักเรียนจะเห็นว่าสัตว์ที่เป็นพาหะช่วยในการถ่ายเรนูจึงมีความสำคัญนะครับต่อการดำรงชีวิตของพืชมากเลยนะครับ เพราะว่าหากขาดสัตว์ที่เป็นพาหะช่วยถ่ายเรนูนะครับก็จะทำให้พืชนั้นนะครับลดโอกาสในการสืบพันธุ์ลงนะครับและอาจจะลดจำนวนประชากรลงหรือแม้กระทั่งหายไปจากบริเวณนั้นได้เลยนะครับ ส่วนดอกนะครับที่มีลักษณะรูปร่างไม่สะดุดตานะครับเช่นไม่มีทั้งสีกลิ่นหรือน้ำหวานเพื่อใช้ในการดึงดูดสัตว์นะครับ ดอกประเภทนี้นะครับก็มักอาศัยลมหรือว่าน้ำนะครับเป็นตัวการในการถ่ายเรนูนะครับ นอกจากนี้นะครับมนุษย์สามารถถ่ายเรนูให้พืชได้โดยใช้วิธีการที่หลากหลายนะครับเช่นการใช้พู่กันแตะเรนูหรือการใช้ปากคีบนะครับคีบเรนูแล้วก็มาป้ายหรือวางบนยอดเกสรเพศเมียของต้นที่เราต้องการได้
นักเรียนจะเห็นได้ว่านะครับดอกนะครับมีความสำคัญนะครับต่อการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศของพืชดอกนะครับซึ่งพืชดอกบางชนิดนะครับนอกจากจะมีการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศแล้วนะครับยังมีการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศซึ่งพืชต้นใหม่ที่ได้เนี่ยนะครับจะไม่ได้เกิดจากการผสมพันธุ์แต่จะเกิดจากส่วนใดส่วนหนึ่งของพืชนะครับ
พืชดอกบางชนิดนะครับที่มีลำต้นใต้ดินเป็นเหง้าหรือหัวนะครับเช่นขิงข่ามันฝรั่งหอมนะครับลำต้นใต้ดินเหล่านี้นะครับจะมีตานะครับซึ่งเป็นส่วนที่สามารถเจริญเติบโตพ้นขึ้นมาเป็นหน่อหรือต้นใหม่ได้นะครับ ส่วนพืชบางชนิดนะครับจะมีไหลนะครับซึ่งเป็นส่วนของลำต้นนะครับแตกออกจากลำต้นเดิมที่ทอดยาวไปตามพื้นดินนะครับหรือน้ำนะครับเช่นบัวบกผักตบชวาสตรอเบอรี่นะครับโดยไหลนะครับจะมีตาที่เจริญเติบโตเป็นต้นใหม่ต่อไปได้เช่นกันนะครับ หรือใบของพืชบางชนิดนะครับเช่นเศรษฐีเงินล้านนะครับคว่ำตายหงายเป็น จะมีต้นใหม่หรือหน่อนะครับเจริญออกมาจากขอบใบนะครับและจะเจริญเติบโตต่อไปได้นะครับ นอกจากนี้นะครับรากของพืชบางชนิดนะครับเช่นมันเทศนะครับปีบนะครับสามารถเจริญเติบโตแตกหน่อเป็นต้นใหม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ
ครับสำหรับในบทเรียนนี้นะครับนักเรียนก็คงได้เรียนรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการสืบพันธุ์นะครับทั้งแบบอาศัยเพศและแบบไม่อาศัยเพศในพืชดอกไปแล้วนะครับรวมไปถึงการถ่ายเรนูนะครับ หวังว่านักเรียนคงเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะครับแต่ก่อนจากกันนะครับครูอยากฝากไว้ว่านะครับจงอย่าหยุดตั้งคำถามนะครับเพราะว่าการเรียนรู้เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา